ป๋อง สุพรรณ หัวเรือใหญ่พร้อมลูกศิษย์วัดพุทไธศวรรย์เปิดฤกษ์พิธีบวงสรวงจตุคามรามเทพ รุ่นปาฏิหาริย์เหนือดวงนำรายได้เข้าวัดเพื่อบูรณะและปรับปรุง พระอาจารย์อติโชติ ธรรมวโร ตำนานเหนือดวงแห่งวัดพุทไธศวรรย์พร้อมด้วยลูกศิษย์อาทิ ป๋อง สุพรรณ เซียนพระชื่อดังรวมไปถึง ติ๊งโน๊ต ฐิติพงศ์ และเหล่าลูกศิษย์ทั้งคนไทยและต่างประเทศที่ศรัทธาร่วมเข้าพิธีบวงสรวงมวลสารมหาชนวนวัตถุมงคล ท่านพ่อจตุคามรามเทพรุ่นปาฏิหาริย์เหนือดวง องค์ราชันดำจตุคามรามเทพ เจ้าแห่งทะเลใต้พร้อมพระเกจิอาจารย์แห่งโชคลาภและความสำเร็จทั้งเจ็ดรูป
ครับจริงๆวันนี้ก็เป็นวันที่ฤกษ์ดีนะครับของวัดพุทไธศวรรย์ ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาภัทรคุณหรือพระอาจารย์อดิโชติธรรมวโรนะครับท่านได้ ดำริเพราะว่าการสร้างวัตถุมงคลเนี่ย ทุกวัดมีสร้างหมดแต่วัดนี้สร้างเนี่ยจะได้ ความศรัทธาความเลื่อมใสของลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าของวัดพุทไธศวรรย์เนี่ยมีลูกศิษย์มาก และวัดพุทไธศวรรย์เนี่ยจึงจำเป็นเหลือเกินว่าในการบูรณะที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์แม้แต่เขื่อนที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ชำรุดทรุดโทรมมาก ถ้าหากมันชำรุดขึ้นมาน้ำเข้ามาเนี่ยทางวัดเนี่ยจะเสียหายหมด พระอาจารย์โชติก็เลยได้บอกกับลูกศิษย์ว่าเราก็ จริงๆท่านไม่ได้อยากสร้างวัตถุมงคลเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่สร้างวัตถุมงคลเนี่ยเราจะหาปัจจัยที่ไหนมาบูรณะวัดมาปรับภูมิทัศน์ซึ่งใช้งบประมาณร่วมสองร้อยล้าน งานนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งซึ่ง ได้ดำริขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ ทำประโยชน์ให้แก่ ศาสนาและสังคมและแก่วัดพุทไธศวรรย์เพราะฉะนั้นเราก็ได้ ความเมตตาจากลูกศิษย์ลูกหาจากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะแล้วก็เศรษฐีใจบุญหลายคนที่ร่วมกัน จับจองเหรียญรุ่นปาฏิหาริย์เหนือดวงนะครับซึ่งทำขึ้นมาก็ไม่ได้มากแต่เอาจำนวนเท่าที่ลูกศิษย์ศรัทธา แล้วก็ตั้งใจทำกันมาเนี่ยไม่ใช่แค่วันสองวัน หลายเดือนมาก
ครึ่ง
จนวันนี้เป็น
ครึ่งปีแล้ว
ครับเป็นฤกษ์ที่ดีแล้วก็มีเราทำนะ มีขั้นตอนในการทำตลอดบางคนอาจจะทำพระง่ายไปถึงสั่งโรงงานแล้วปั๊มมาที่นี่ไม่เหมือนกันนะฮะโปรดเข้าใจเลย ทุกอย่างเราคุยเดี๋ยวจะหาว่าเราโม้หรือว่าจะอวด ของเข้มขลังอะไรไม่ใช่ มันทำไม่ได้จริงๆ เวลาจะทำจะต้องดูวันดูฤกษ์แล้วผมก็จะถามพ่อว่า วันนี้จะปั๊มได้ไหมปั๊มได้ต้องธูปเทียนดอกไม้ดอกบัวเท่าไหร่ไหว้ช่างนี่กลัวกันหมด เพราะฉะนั้นนี่คือความที่ผ่านมาที่เราได้รับรู้ ก็จึงจะบอกให้สื่อมวลชนได้รู้ว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่เป็นมงคลกับผู้ใช้จริงๆ เพราะฉะนั้นนี่ก่อนเราจะเสกวันนี้บ่ายสี่โมงบ่ายโมงเราต้องบวงสรวงบอกองค์พ่อจตุคามรามเทพก่อน ว่าเราทำอะไรที่ผ่านมา ตั้งจิตอธิษฐานทำให้จริงทำให้แท้ ถวายให้จริง เสียสละแล้วมันถึงสำเร็จถึงได้ คำตอบรับจากประชาชนสาธุชน แล้วก็ลูกศิษย์ของวัดพุทไธศวรรย์ด้วย ถ้าไม่นั้นไม่ได้ องค์พ่อเป็นแกนนำหรือเชื่อมต่อ นะได้ดำริให้สร้างเนี่ยก็คงจะไม่มีรุ่นนี้เกิดขึ้น
คือแต่เดิมเนี่ยแต่เดิมเราเราเราไม่เคยเราไม่ได้คิดจะทำวัตถุมงคลหรือว่าคิดว่าจะ สร้างอะไรที่เกี่ยวกับศาสนาวัตถุตั้งแต่บวชใหม่ๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาเนี่ย เรามีความสนใจเรื่องการเจริญสติภาวนาหรือว่านั่งกรรมฐานเป็นหลัก จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยหลวงปู่ท่านอาพาธหนัก แล้วก็มณฑปก็ยังค้างคาไม่ไม่ไม่ได้ไปถึงไหน แล้วเราก็เห็นแล้วเราเวทนาเราสงสารท่านเราก็เลยรับปากท่าน รับปากที่จะช่วยท่าน ดังนั้นเราก็ทำมาเรื่อยด้วยการบอกบุญกับลูกศิษย์ของเราด้วย วิธีการต่างๆอย่างการสร้างวัตถุมงคลเป็นรูปเคารพท่านพ่อเนี่ยก็เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเรื่องในการที่จะหาปัจจัยมาทนุบำรุงพระพุทธศาสนา แล้วก็จนมาหลวงปู่ท่านมรณภาพไปวัด ศาสนวัตถุมันก็โทรมทรุดโทรมไปตามกาลเวลาส่วนหนึ่งแล้วก็บางส่วน เราได้ได้ไปกราบสมัยนั้นได้ไปกราบ ท่าน สมเด็จธงชัยซึ่งเป็นเจ้าคณะใหญ่หนกลางปัจจุบันนี้ ท่านถามหรือว่าท่านให้คำแนะนำการเป็นพระอารามหลวงหรือว่าเป็นวัดหลวงเนี่ยว่าจะทำยังไงทำแบบไหนท่านให้คำชี้แนะแล้วก็บอกแนะวิธีการต่างๆเนี่ย เราเลยเราเลยกลับมาคิด กลับมาว่ามาวางแผนว่าการที่จะเป็นวัตถุ วัดพระอารามหลวงเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะไหนต้องมีการจัดภูมิทัศน์ยังไงนี่ก็ ป๋องคุณป๋องสุพรรณหรือว่าลูกศิษย์เราที่อยู่กับเรามานาน แรกเริ่มก็ไม่เคยคุยกันไม่เคยคุยกันเรื่องสร้างวัตถุมงคลไม่เคยไม่เคยขอร้องให้เข้ามาช่วย เพราะเราก็ทำเองหรือว่าจัดการเองโดยลูกศิษย์เราได้อยู่แล้ว แต่ด้วย หลายๆอย่างหลายๆอย่างที่ เขาเคยเขาแสดงให้เราเห็นตลอดระยะเวลาสิบ สิบกว่าปีเรื่องคำพูดก็ดีความประพฤติก็ดีอะไรก็ตาม ก็เลยได้มีการ ปรึกษากันแล้วก็ในหมู่ลูกศิษย์เราทุกคน ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เนี่ย ว่าจะทำยังไงให้ให้พระอารามหลวงเนี่ยมันเป็นจริงๆเป็นพระอารามหลวงเป็นวัดหลวงจริงๆเนี่ย มันถึงได้เกิดการสร้างวัตถุมงคลเริ่มมาจากท้าวเวสสุวรรณรุ่นพลิกดวงเหนือดวงเมื่อเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ต่อมาจนถึงเหรียญนี้ เหรียญปาฏิหาริย์เหนือดวงเนี่ย คำว่าปาฏิหาริย์เนี่ย ถ้าฟังเผินๆเนี่ยมันก็เหมือนกับ ความมหัศจรรย์หรือว่าความแปลกประหลาดหรือสิ่งที่คาดไม่ถึงหรือว่าสิ่งที่ ไม่คิดว่าจะเป็นมันก็จะเป็นหรือมันมันก็จะเกิด ไม่ว่าจะเหตุดีเหตุร้ายก็ตามแต่ เราเลยใช้คำนี้ขออนุญาตท่านพ่อมาใช้คำนี้ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นพระ เราเป็นพระแล้วทำไมมายุ่งเกี่ยวกับ ยุ่งเกี่ยวกับเทพยุ่งเกี่ยวกับเทวดาบทหนึ่งอันนี้พอพูดเป็นในแนวทางเล็กน้อยว่าบทหนึ่งแห่งการที่เจริญพระพุทธมนต์เนี่ยมันต้องมีการเชิญครูบาอาจารย์คือเชิญเทวดาเนี่ย มารับรู้เพื่อเป็นความเป็นความเชื่อ สำหรับคนที่ สามารถสัมผัสรู้ได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ความเชื่อแต่มันเป็นความจริง นั้นตำราตำนานเดิมเนี่ยท่านพ่อเนี่ยมีความผูกพันกับพระศาสนาตั้งแต่อยู่เมืองสิบสองนักษัตริย์หรือว่าที่เมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย ในหลายๆเรื่องที่ปรากฏให้เห็นและท่านก็ทำให้เราเห็นโดยตลอดทำให้เห็นมา จนยากที่จะเล่าขานได้โดย ทุกเรื่องนะครับเอาโดยคร่าวๆว่า วันนี้ที่เราทำเหรียญนี้ขึ้นมานี่เพื่อ ค้ำดวงชะตาชีวิต เพื่อหนุนชะตาชีวิตในภาวะเศรษฐกิจภาวะบ้านเมืองหรือว่าภาวะแผ่นดินในปัจจุบันซึ่งคิดว่าทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วว่า จะใช้คำว่าลุกลุกร้อนเป็นไฟก็คงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ความวุ่นวายมันเกิดขึ้นในแผ่นดินมาก นั้นเรา เราเป็นเพียงส่วนหนึ่งหรือเราเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งหรือว่าเป็นร่มโพร่มไทรต้นหนึ่งที่สามารถแผ่ขยายออกไปให้บุคคลที่มาอยู่ใต้ร่มโพนี้ให้ปลอดภัยและก็ให้สามารถยืนหยัด และเราคิดว่าการที่เราช่วยคนหนึ่งคนจะเป็นจะเป็นพ่อก็ดีเป็นแม่ก็ดีหรือจะเป็นลูกก็ตามมันก็สามารถที่จะช่วยคนได้อีกหลายคนอีกเป็นสิบคนอีกเป็นร้อยหรือเป็นอีกพันคนเนี่ย แล้วก็วัตถุปัจจัยที่จำหน่ายหรือว่าที่บอกบุญออกไปเนี่ยก็เพื่อบำรุงศาสนาหรือบำรุงศาสนาวัตถุเป็นหลัก นะครับ แล้วก็สามารถ พิสูจน์ได้ คำว่าพิสูจน์ได้คือให้มาดูความเปลี่ยนแปลงเราให้ภาพเล่าเรื่อง กับการเปลี่ยนแปลงของวัด เราไม่เคยลงเราไม่เคยไปติดป้ายหรือว่าเราไม่เคยไปบอกว่าเราเปลี่ยนแปลงอันนี้แล้วหรือว่าเราไม่เคยไปบอกว่าเราปรับปรุงอันนี้แล้วไม่เคยเราให้ภาพมันปรากฏแล้วให้เห็นให้เห็นเอง นะครับ แล้วถ้าท่านคิดว่า วัตถุมงคลหรือว่าท่านพ่อมีคุณค่ากับท่านหรือว่าช่วยท่านได้ ท่านลองพิสูจน์ดูครับ ไม่ได้ท้าแต่ให้พิสูจน์